ยงสวัสดีครับสวัสดีครับวัสดีครับโหเนี่ยบ้าโหขอบคุณมากอินดีมาช่วยกันวันนี้อินดีมทำธุรกิจอะไรครับเป็นธุรกิจออนไลน์ครับเหมือนเป็นธุรกิจการทำการตลาดทางออนไลน์ครับครับเป็นแพลตฟอร์มประเภทหนึ่งครับนะครับถ้ายกตัวอย่างก็คือเดี๋ยวจะมีเว็บไซต์ของเราเปิดขึ้นมาก็คือเห็นพี่ๆที่พิมพ์มาเยอะแยะเลยทำหลากหลายอาชีพ ต่อไปเนี่ยเรามีลูกค้าลองรับอยู่แล้วเจ็ดหมื่นคนครับเราก็จะมีแพลตฟอร์มว่าสามารถนําร้านค้าใครเอาร้านค้ามาฝากเราได้ครับแทนจะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีลูกค้าลองรับอยู่แล้วอ๋อเป็นช่องทางในการพาผู้ค้ามาเจอผู้ขายใช่ผู้ขายมาเจอผู้ซื้ออินดีมก็สมาชิกที่ทํายุรกีอินดีมมาสักพักหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะอยู่ได้ทำอินดีมตอนนี้คือได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะน้อยสุดนะถ้าเกิดว่าได้ได้เปรียบเทียบกับแบบในหลายๆอาชีพเท่าที่เราได้คุยกับเขานะคะเพราะว่าเราวางเป็นออนไลน์ ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีเขากระทบจากงานประจําหรืออะไรของเขามาแต่ว่าของอินดีมก็คือไม่กระทบตอนนี้เขาก็เลยเติบโตขึ้นมาได้อยู่บ้านก็ทำงานได้ที่บ้านก็ทำงานได้เลยผมพูดในฐานะเป็นประธานอินดีมด้วยครับก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อในธุรกิจเครือข่ายมันเชื่อตรงที่ว่าต้องโอนเงินนี่แหละครับที่ก็มีคนใจเงินค่ะเพราะว่าเขาสร้างรายได้จริงๆครับ ก็คือตอนแรกก็บอกว่าไม่ใช่นะที่บอกว่ามาอวดกันเอารถสปอร์ตเอาของดูๆมาไม่ใช่อันนี้เขาอวดกันคือปวดปลดหนี้กันนะฮะเพราะโปรเจกต์อ oh. ินดีม oh. คือโปรเจกต์ปลดหนี้ช่วยเขาปลดหนี้ค่ะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเ oh. ป็นคำถ oh. ามที่ยอดนิยมธุรกิจถูกกฎหมายครับกกต้องมี <นะ S 1> ใบ <น S 2> อนุญาต ขายตรงมีแบบอนุญาตทำธุรกิจเครือข่ายถูกต้องสินค้ามีอยอทุกตัวครับเปิดมาแล้ว2ปี2ปีก็เป็นทางเรื่องนึงและกันเพราะบางคนบางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบบางคนไม่รู้บางคนก็แล้วแต่เป็นทางเลืองหนึงลองดูไม่เสียหายเอารองแต่ผมผูกพันมากนะน่ารักมากเลยทีมงานอินดีมทุกคนเวลาไปเจอผมเองไปไปใต้ไปอีสานไปเหนือไปเห็นส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าก็เป็นอีกทางเลือกนึงแล้วกันให้เขาได้มีทางเลือก ครับแเราแต่ก็ดีแบบแบบไม่ชอบที่แบบคนมาอวดอวดรวยกันแต่นี่บอกว่ามาอวดกันไม่ใช่ว่ามาตั้งใจช่วยกันปดนี่แล้วก็ช่วยกันให้เป็นครอบครัวกันที่ช่วยกักคนที่ทำรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนนะก็สามารถหาเลี้ยงตเองได้แล้วเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้นะถ้าเราทำธุรกิจเดิมวเราไม่สามารถออกไปทำงานได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นธุรกิจที่น่าเป็นทางเลือกกันผก็ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันแล้วแต่จริตคนแต่ผมว่าหนึ่งคือธุรกิจตอนนี้ทำให้รู้แล้วว่า นะต,ตอนนี้นะผมว่าเป็นยุคหนึ่งทร่่อาไม่รู้เลยว่าความเสี่ยงเป็นยังไงสําหรับพวกเรา e นะ s m e เนาะจริงๆเลยทุกๆอาชีพแบบคนจะมีอาชีพรองรับด้วยใช่ค่ะเดี๋ยวว่าแต่นักแสดงเองเลยเป็นนักแสดงเดียวก็ไม่รอดเหมือนกันก<ช>็ต้องมีอาชีพอื่นรองรับด้วยเช่นเดียวกันนี่ว่าสมัยนี้แบบการมีอาชีพเดียวเป็นอะไรที่เสี่ยงมากใช่ม,มีอาชีพที่2ที่3อย่างน้อยมันก็ยังกระจายยังได้เงินไหลาทางแล้วยิ่งธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันบูมมากในระดับโลกเลยนะมันสามารถขายให้คนไปทั่วโลกเลยผมว่าตอนนี้คือ ออนไลน์คือมัสเป็นสิ่งที่ต้องทำต้องเข้าถึงให้ได้ต้องทำคือตอนนี้ถ้าความรู้ยังน้อยอยู่ก็ต้องเติมความรู้ไปดูได้ที่มัสลูปสุ u p e ร์คลาสนะครับก็มีคลาสเรียนฟรีด้วยหรือถ้าอยากมาลองทำดูก็มาทำอินดีฟรีด้วยสอนฟรีสอนฟรีค่ะส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ชอบธุรกิจแนวนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแต่ว่ามีคนเคยบอกผมมาประโยคนึงผมก็รู้สึกเออโอเคนะก็ เมื่อก่อนผมก็เรียนแบบจบมหาลัยจบจากต่างประเทศมาอะไรเงี้ยครับอ๋อได้จบไม่เรียนนอกหอกครับหน้าหน้าอย่างนี้จบทำไมไอพี่พี่ตะวันที่เราโดนเขาเขาบอกผมมาอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเราดูที่ผลลัพธ์ของการทำอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบแต่ถ้าเกิดผลลัพธ์มันใช่เราเลือกไปดูผลลัพธ์ดีกว่าอ๋อ้ถูกต้องเมื่อกี้แวบๆเห็นพี่ยศอินดีมพิมพ์ว่าอะไรนะครับ สนับสนุนเพิ่มีสี่สายสนับสนุนอีกสี่สายเดี๋ยวไอสัปดาห์หน้าก็ได้นะหรือไม่ว่ารวมของของพี่ก็ได้เราได้ทำบ่อยๆพี่ยศนี่คือมนุษย์เงินล้านเบอร์หนึ่งของอินดีมตอนแรกผมไม่เชื่อเขาได้เงินจากอินดีมไปแล้ว23ล้านตังปีสามล้านได้เดือนละล้านอ่ะปดนี้ไปตั้งแต่ปีแรกๆปีแรกเลยแต่แต่ยังความเป็นอยู่ยังดีนะหรือว่ายังแบบว่าแบบช่วยเหลือพวกเราว่า Hu m b l e น่ารัก น่ารักมากนี่คือบบกว่าบุคคลตัวอย่างที่ผมรู้อ๋อถ้าคนตั้งใจจะเป็นอย่างนี้จริงๆริงแต่เขาตั้งใจจริงฮเดี๋ยวพี่ยศเพิ่มให้อีกสีสายพี่อมจะทำไงนะเห็นว่ามีคนโทรไม่ติดขออนุญาตพี่ก้องเป็นอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าเดี๋ยวให้พี่ๆที่โทรไม่ติดคนไหนก็ตามที่สนใจธุรกิจอินดีมให้ลงชื่อกับเบอร์โทรแล้วก็ บ,บัญชีธนาคารไว้เดี๋ยวอินบีมจะมีแอดมินที่ดูไลฟ์นี้อยู่ครับขอ20คนแรกแเราโอนเงินให้เลยครับคนละ1,000บาทคนละ1,000บาท<อ>นี่ไงมีคนลงมาเต็มเลยพิม อินดีมเบอร์บัญชีเลขโทรศัพท์ยี่สิบสายแรกอินดีมให้อความแรกที่ร้านในนี้อินดีมจะให้คนละหนึ่งพันบาทอินดีมมีเรื่องสนุกพกเพิ่มกว่าเดิมอย่างไรครับผมครับก็เมื่อกี้จากคนละพันเนาะยี่สิบคนเป็นคนละคนละหนึ่งพันสี่สิบคนให้สี่สิบคนสี่สิบคนตอนนี้คอมเมนต์ของเรานะเป็นร้อนมีมอินดีมมาเยอะมากนะครับน่าะเป็้อทำไมอินดีมถึง ทำอย่างนี้ครับอันนี้พี่ยศมาช่วยด้วยอยากช่วยฮะอยากช่วยเพิ่มใช่ครับเพราเราพอเราเข้าใจนันเราหลังจาทประเทศเราเห็นว่าเวลาคนไม่มีเป็นยังไงคเพราะคนส่วนใหญ่ที่มาอินดีคือโปรเจกต์กดหนี้เขาเป็นหนี้กันครับเป็นหนี้แล้วเราเห็นว่าคนที่กําลังหิวคนที่กําลังแบบเดือดร้อนจริงๆเขาเป็นยังไงเงินก็ไม่ได้ไม่ก็จริงๆก็ไม่ได้เยอะสําหรับใครหลายๆคนแต่ก็เป็นความตั้งใจที่อินดีตั้งใจจริงๆช่วยกันได้คนละหน่อยก็ได้ทำของเราตั้งใจจริงจริงก็ จากกันฝากไปยังสมาชิกอินดีมนะฮะขอบคุณอินดีมทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ฝากอินดีมหน่อยเพื่อเป็นโอกาสถ้าทตอนนี้คือมีคนหางานทําอยู่เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกฝากหน่อยครับครับก็อินดีมก็เป็นธุรกิจประเภทหนึ่งนะครับอยากจะให้มองใน,ในธุรกิจหลายๆประเภทมันก็มีทั้งในมุมที่ดีมุมไม่ดีนะครับแต่ในของบริษัทอินดีมเนี่ยก็พิสูจน์ตัวเองมา2ปีแล้วนะครับแล้วก็มีคนที่ทําได้เห็นในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ หลากหลายอาชีพที่ประสบค,ความสําเร็จหรือว่ามีรายได้เข้ามาอยากจะให้ให้พี่ๆลองมองครับว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งแล้วค,ครับอย่างน้อยเนี่ยลองไปศึกษาดูคือเราก็เป็นคนตรงๆก็คือว่าคือพวกเราบริหารกันตรงๆก็คือถ้าไม่ชอบดูแล้วไม่ชอบไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับเราเลยก็ได้ครับ<ฆ>แต่ถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกว่ามันจะใช่เข้าไปศึกษาให้มากขึ้นแค่นั้นก็พอแล้วนะครับวนนี้ก็จะมีสมาชิกพี่ๆอินดีมอยู่หลายๆท่านติดต่อไปเลยครับก็คนเหล่านี้เนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นคนลักษณะเดียวกับทางพวกพวกเราอยู่แล้วนะครับก็ตรงไปตรงมา ครัทำไม่เป็นไม่ต้องกังวลเรามีคนสอนนะคนสอนอยู่ที่นันนนี่สวยด้วยสอนด้วยสอนอาชีพให้เลยจะได้มีอาชีพใหม่กันใช่ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะให้กับคนไทยทุกทุกคนผมเองฐานะประธานอินดีมก็ยืนยันว่าตั้งใจทำสิ่งนี้จริงๆ ขอบคุณคุณเด็มนี่ขอบคุณมากครับ40สายอินดีมนะฮะผมว่าตอนนี้เกิดแล้วล่ะ40สายแรกใช่ไหมจริงจริง20สายแต่พี่ยศให้อีก20สายขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับแต่ว่าวันขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะครับใจดีอุตส่าห์มาแจกเราเอาพวกเราแฮปปี้เบิร์เดย์คุณแฮปปี้เบิร์นเดย์พี่โอมนะดูสาบกับแซ่บก็แบบอินดีอมาเอาด้วย จะไปส่งอยากจะกอดแต่ว่าโซเชียลดิสแทนซิงของบคุณนะคุณแดนนี่ยินดีค่ะ